คุณผู้ชมคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะก็มีคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนสละโสดเข้าสู่ประตูวิวาห์กันมากมายเลยแต่ว่าจะมีคู่ไหนบ้างวันนี้พาเหรดบันเทิงเราได้มีการรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
ตลอดปีที่ผ่านมาถือว่าปีแพะทองคำมีเหล่าคนบันเทิงพาเหรดกันสละโสดหลายคู่ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีเริ่มกันที่คุณแม่ลูกหนึ่งบุ๋มปนัดดาที่ประเดิมสละโสดกับเอกเอกรินหวานใจหุ่นล่ำอีกคู่ที่สละโสดเดือนแห่งความรักก็คือคู่รักมาราธอนเจนนี่โปลิตานนท์และอั๋นสราวุธถัดมาเป็นคู่ของสาวเซ็กซี่กระแตสุภักษรและหวานใจนักซิ่งลุยส์อาทิตย์จัดงานวิวาแบบคริสไปเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม อีกหนึ่งคู่หวานที่สละโสดตามกันมาติดๆภายในเดือนนี้คือคู่ของลิเดียสรันรัตน์และแมทธิวดีนหลังคบหามานานกว่า สิบ ปี อีกคู่ที่คบหาดูใจยาวนานไม่แพ้กันนั่นก็คือคู่ของท็อปพิพัฒน์และนุ่นศิรพันธ์คู่รักรักโลกหลังจากนั้นก็มีอีกหลายคู่ทยอยลั่นระฆังวิวาไม่ว่าจะเป็นครอบครัวศิลาชัยที่จัดงานฉลองวิวาแบบพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมโชว์ซีนหวานขับฟลายบอร์ดมอบช่อดอกไม้ให้ภรรยากลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงท้ายปลายปีก็มีหลายคู่จูงมือกันเข้าประตูวิวาไม่ว่าจะเป็นนางแบบสาวจี๊ดแสงทองและหวานใจไฮโซขลุ่ยธนาริมทะเลสุดโรแมนติก รวมถึงคู่ของสองดีเจสุดฮาเผือกพงศธรและหลุยส์พงพันธ์ ฝากนักร้องก็ไม่น้อยหน้ามีคู่ของตู่ภพธรและสแตมอภิวัตรจูงมือแฟนสาวนอกวงการใช้ชีวิตคู่ไปแบบหวานชื่น ส่วนคู่วิวาอลังการงานสร้างแห่งปีก็มีหลายคู่ให้ได้อิจฉาเริ่มที่คู่ของนางร้ายสุดเอ็กเอมมี่มรกตและหวานใจรุ่นพี่ไฮโซหนุ่มจิรายุทธก็ได้ฤกษ์ดีจัดงานวิวาอย่างยิ่งใหญ่ คู่ของชามไอวรินและเจมส์แอรอนโทมัสก็จัดงานแบบสองวัฒนธรรมทั้งไทยและตะวันตกงานนี้แววมาว่าเจ้าบ่าวยกสินสอดมาสู่ขอไม่ต่ำกว่าสามสิบล้าน อีกคู่ที่หวานไม่น้อยหน้าก็คือคู่ของนักแสดงสาวแองจี้เฮสติงและทาริกแอลคาดูมีเศรษฐีหนุ่มหล่อเจ้าของธุรกิจบ่อน้ำมันที่ควงคู่วิวาแบบอาหรับเก๋ไม่ซ้ำใครงานนี้มีข่าวเมาส์ว่าแองจี้ขึ้นแทนเจ้าสาวพันล้านเลยทีเดียว ปิดท้ายที่คู่ฮอตที่ยกให้เป็นงานวิวาแห่งปีสำหรับงานวิวาของซุปตาสาวสวยชมพู่อารยาและหวานใจน็อตวิสรุตที่อลังการสมฐานะงานนี้หนุ่มน็อตก็ทุ่มไม่อั้นขนสินสอดหนึ่งร้อยแปดล้านมาสู่ขอนางเอกดัง ขึ้นชื่อว่าซุปตาตัวแม่ของวงการ สาวชมก็ไม่น้อยหน้าใคร วันสำคัญในชีวิตทั้งที เจ้าตัวคัดสรรชุดวิวาเป็นแบรนด์หรูจากดีไซเนอร์ดังระดับโลก เริ่มที่ชุดพิธีหมั้น ชุดงานปักสุดเนี้ยบจากแบรนด์เอลิซาบโอกูตู ที่มาพร้อมกับรองเท้าสั่งทำพิเศษ ใช้เนื้อผ้าเดียวกับชุด มีเพียงคู่เดียวในโลก จากแบรนด์คริสเตียนลูเบแตง จากฝรั่งเศส ชุดที่สองที่เจ้าสาวคนสวยจัดมาให้สื่อมวลชนได้ยลโฉมในวันแถลงข่าว เป็นชุดราตรียาวเปิดหลังจากแบรนด์เอลิซาบเช่นเดิม ชุดนี้สวยหรูตามสไตล์สาวมั่น ผ่านสีแชมเปญอ่อน บวกกับความระยิบระยับของเนื้อผ้า ทำให้ออร่าเจ้าสาวพุ่งแบบสุดๆชุดที่สาม ยกให้เป็นชุดไฮไลท์งานแต่งในค่ำคืนฉลองมงคลสมรส คือชุดจากฝีมือชามบาติสตาวอลลี่ ดีไซเนอร์ดังระดับโลก ที่อลังการสมการรอคอย มีการระดมช่างฝีมือระดับสูงมาปักคริสตัลและลูกไม้อย่างปราณีต เป็นชุดแต่งงานแห่งปีที่สวยอลังการ ปิดท้ายที่ชุด After Party จาก Dior Collection Spring Summer สองพันสิบห้า ที่ยังคงความเป็นตัวตนของชมพู่ ดูน่ารักสดใส และที่เป็นอีกหนึ่งกระแสดัง คือรองเท้าผ้าใบคอนเวิร์สสีขาว ที่เจ้าตัวใส่จนเป็นเทรนด์ฮิตในช่วงนั้น นอกจากชุดหรูแล้ว รองเท้าอีก หก คู่จากแบรนด์ดังที่ซุปตาคนสวย คัดสรรมาเข้าเซ็ตกับชุดได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Dolce and Gabbana Princess Grace Miu Miu Swarovski Miu Miu Glitter Mary Jane Sergio Rossi งานนี้สนนราคาชุดแต่งงานและเครื่องประดับของชมพู่อารยาเกือบ สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว สมดีกรีนางเอกซุปตาอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยล่ะค่ะ